ซิฮาบุซอลิฮีนคนซอและห์จะหายไปทีละคนทีละคนคนวะเราะห์ครับ ลาตะกูมุสซาอะห์วันสิ้นโลกจะยังไม่เกิดขึ้นฮัตตายะคุซัลลอฮ์ นะครับ วันกิยามะห์จะยังไม่เกิดขึ้น นะครับจนกว่า นะครับจนกว่านะครับ ไปยึดนะครับคือบุคคลเนี่ยไปยึดบุคคลซึ่งเขาไม่มีความรู้ศาสนา มาเป็นมุฟตี ลายะริฟูนะมารูฟัน เขาไม่รู้ในเรื่องของสิ่งที่เป็นคุณธรรม บางที ในยุคปัจจุบันเนี่ย ท่านครูเยอะนะครับ ท่านครูที่จบมาหรือไม่จบก็ตามก็สามารถที่อ่านภาษาอาหรับได้แปลภาษาอาหรับได้อันนี้เขาเรียกว่าท่านครู แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ แต่อาจจะมีคนยกหน่อย ก็เป็นท่านครูพอเสร็จแล้วต้องฟัตวาอันนี้อันตราย มีคนหนึ่งนะโทรศัพท์มาถามผมบอกอาจารย์ สุนัขเนี่ยเลียกระทะ ดิฉันก็เลยเอาซันไลเนี่ยน้ำยาซันไลเนี่ยไปล้าง ผมถามว่าเอาล้างได้ไงก็มีท่านครูเขาบอกว่าได้ อันนี้ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ ผมบอกเอางี้ นี่ฟังกันดีนะ อิซาวะละกอนกันบุฟีอินาอิอะฮะดิกุม เมื่อสุนัขเลียภาชนะ หนึ่งภาชนะใดของเรา ฟันยักตะซินฟันยักตะซินจงล้างซะบะมารอติน7 ครั้งอูลาฮุนาบิตุรอบครั้งแรกเอาดินไปถู เสร็จแล้วที่เหลือ7 ครั้งล้างหรือ6 ครั้งล้าง ฉะนั้นเอาไปเทียบเอาสิ่งที่ความทันสมัยของโลกดุนยานี้มาเทียบไม่ได้ เอาสไลด์มาล้างไม่ซอและก็ไม่สะอาดโอ้ยถ้าอย่างนั้นสบายเลยพี่น้องไปอุมเราะห์ไปฮัจญ์ปีนี้นะครับ รัฐบาลซาอุดีจะทำลานตอวาฟแบบเคลื่อนที่ได้ พี่น้องยืนเฉยๆไม่ต้องเดินเดี๋ยวมันหมุนไปเอง ทำไมรัฐบาลซาอุดีไม่ทำอ่ะ โอ้ยเราจะละหมาดแบบหมู่ก้อนเลยนะก็เปิดเลยถ่ายทอดสดเลยแล้วละหมาดตามเราละหมาดที่เมืองไทยเนี่ยแล้วก็ดูทีวีละหมาดตามเขาแสดงว่าละหมาดได้ถ้าฮุกกลมใช้สไลด์ ล้างน้ำลายที่เลียภาชนะได้ นี่หลักการศาสนาไม่ใช่นะครับ ดูจันเสี้ยวเข้าบวชออกบวชเราไม่ต้องดูแล้วตอนนี้เขาคำนวณแล้วก็ได้สิไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าศาสนาบอกให้ดู บางอย่างเทคโนโลยีมาใช้ไม่ได้ แต่คำนวณเวลาละหมาดทำได้เพราะนี่เรื่องของดวงอาทิตย์แต่ถ้าเรื่องดวงจันทร์เข้าบวชออกบวชต้องดูเลย ดูจันทร์เสี้ยวต้องอาศัยใช้ดู นี่หลักการของศาสนาอย่างนี้ ฉะนั้นใกล้ๆวันสิ้นโลกจะมีสภาพคนดีๆคนซอและผู้รู้จะค่อยๆตายไปเหลือกับคนที่ไม่มีความรู้แล้วก็มาฟัตวา อันนี้อันตรายนะครับในอดีต ในอนาคตข้างหน้าจะเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ